สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความภาคภูมิใจของคนไทยกันสักนิดหนึ่งเมื่อนักเทควันโดขวัญใจชาวไทยครับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ สามารถคว้าแชมป์ไทหยวน 2023 World Taekwondo กรังปรีนะครับก็เป็นรายการ World กรังปรีที่เมืองจีนโดยที่เราเอาชนะทางฝั่งจีนที่เป็นคู่ชิงในเอเชียนเกมมาครับแหมเพิ่งเจอกันเลยก็คือกัวชิง ปรากฏว่ารอบนี้ไม่มีดราม่าไม่มีอะไรทั้งนั้นครับทางน้องเทนนิสเตะขาดไปเลย 2 ยกรวดนะครับโดยในรอบ 16 คนครับพูดถึงช่วงรอบแรกๆนิดนึงคือน้องเทนนิสได้บายมาจาก 32 แล้วก็เอาชนะทางในรอบ 16 คนเนี่ยเอาชนะคู่ต่อสู้ก็คือลิต้าพาบิอาบาคิเชวาจากคาซัคสถาน 2 ยกรวดครับยกแรก 8-1 ยกที่ 2 10-0 ในรอบต่อมาครับทางน้องเทนนิสก็เอาชนะเอล่าไอดินได้นี่คือรอบ 8 คนนะครับก็เอาชนะได้ 2 ยกเช่นกันเป็น 9-0 แล้วก็ 6-2 แล้วก็รอบรองชนะเลิศครับ น้องเทนนิสก็สามารถเอาชนะทางคู่ต่อสู้จากเกาหลีใต้ครับคังมีเลียวหรือคังมีลืออาจจะคังมีลือก็ได้ครับ ก็ชนะไป 2 ยกรวดครับ 16-5 แล้วก็ 8-4 แล้วก็รอบชิงเจอกับกัวชิงครับ หน้าเดิมคู่ชิงคนเดิมกัวชิงเนี่ยไม่แน่ใจว่าผ่านใครมาได้นะครับแต่ว่าสายนั้นเนี่ยจะมี เซเรโซอิเกรเซียสซึ่งก็เรียกว่าเป็นรองแชมป์โอลิมปิกแล้วเซเรโซอิเกรเซียสเนี่ยเจอกับดาวรุ่งฝั่งไทยก็คือกมลชนกศรีเคนปรากฏว่าสู้กันดูเดือดก่อนที่น้องกีตาร์กมลชนกศรีเคนซึ่งมีดีกรีเป็นรองแชมป์เยาวชนโลกแล้วก็เป็น แชมป์เอเชียในรุ่นเยาวชนนะครับแชมป์เยาวชนเอเชียไปแบบดุเดือดนะครับก็คือน่าจะเป็นคนที่น่าจะทางโค้ชเนี่ยจะเอามาแทนทางน้องเทนนิสซึ่งน้องกีตาร์เนี่ยก็ชนะไปในยกแรก 4-3 ก่อนที่จะแพ้ใน2ยกหลังก็คือ 2-6 แล้วก็ 6-6 แต่ว่าในยกสุดท้ายเนี่ยโดนเตะหัวก็เลยแพ้ไป นี่ก็เป็นภาพของน้องเทนนิสหลังจากเอาชนะทางฝั่งจีนได้ครับ ก็ได้รางวัล 5,000 เหรียญ <laughs> อาจจะดูน้อยสักนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็อาจจะยังไม่ใช่เป็นกีฬาที่มีสปอนเซอร์เยอะ ก็อาจจะไม่ได้มีทุนเยอะหรือว่าอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยเหมือนจะได้เงินเยอะกว่านี้ครับอันนี้เป็น World Grand Prix แล้วมันก็จะมีชิงแชมป์โลกปีละครั้งก็ต้องดูว่า น้องเทนนิสเนี่ยจะอยู่ถึงการแข่งขันชิงแชมป์โลกหรือเปล่าน่าจะอยู่ได้นะครับ ก็ถ่ายรูปร่วมกันครับกัวชิง คู่ชิงคนเดิมจากเอเชียนเกม นี่ก็คังมีเลียวครับแล้วก็ คนนี้น่าจะเป็นเอล่า ไม่ใช่เอล่าไอดินนะครับคนนั้นตกรอบ8คนไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าใครเหมือนกันแต่ก็ เหรียญทองแดงร่วมกัน2คนครับได้คนละ1,000 เหรียญเหรียญเงิน 3,000 เหรียญแล้วก็เหรียญทอง 5,000 เหรียญครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของไทยแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า น่ายินดีเพราะน้องเทนนิสก็ถือว่าฟอร์มสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรเนี่ยถ้าสมมติน้องเทนนิสไม่ได้แชมป์ก็เต็มที่ก็รองแชมป์หรือเหรียญทองแดงบ้างอะไรบ้างครับประมาณนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ